ไหม โอเค ได้แล้วอ่ะ ได้ใช่ต้องจะดู โอเคได้นะครับแป๊บนึงนะครับ
ใครถาม
ครับ
ป้าถามเหรอ
ครับปั๊บถามครับ ไปเลยนะครับพี่ๆครับแป๊บนึงครับ ไปเลยนะคะงั้นพร้อมนะไปพอครับแคมเปญ Voice of Youth ของ thai pbs เป็นยังไงบ้างฮะละคร3เรื่องแคมเปญนี้ทำไมเรา ทำเป็นแคมเปญนี้
ค่ะ เป็นความตั้งใจของไทย PBS ในฐานะสื่อสาธารณะนะคะ ที่เราอยากเปิดพื้นที่ส่งเสียงแล้วก็รับฟังเสียงของเยาวชนค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเยาวชนมีความคิดมีความหมายที่เขาอยากส่งต่อให้สังคมได้รับรู้ และขณะเดียวกันเขาก็อยากเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันแล้วก็เปลี่ยนแปลงสังคมนี้ด้วย เราเชื่อมั่นค่ะว่าถ้าเราเข้าอกเข้าใจเยาวชน เราเข้าอกเข้าใจคนต่างรุ่นด้วยนะคะ เราเห็นรากเหง้าของปัญหา เราเห็นทางออกของปัญหา ซึ่งมันต้องมาจากการเข้าใจร่วมกันเนี่ยค่ะ เราจะช่วยกันทำให้พลังของเยาวชนเป็นพลังเชิงบวกที่ช่วยกันเปลี่ยนแปลงสังคมได้ อันนี้เป็นความตั้งใจของไทย PBS ของดารานักแสดงแล้วก็ของผู้ผลิตทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นอีกภารกิจเลยนะฮะกับเราพยายามที่จะสอดแทรกประเด็นเชิงสังคมเรื่องของความเข้าใจวัยรุ่นผ่านละคร
ใช่ค่ะ เราเชื่อว่าการมีพื้นที่ของการรับฟังและร่วมหาทางออกด้วยกันคือการนำพาประเทศนี้ให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตต่างๆไปได้ค่ะ
พี่ยศแล้วครับบอกว่าคัดกันมาเยอะมากเลย3เรื่องกว่าจะได้เป็น3เรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ทั้ง3เรื่องก็จะพูดถึง หลายๆประเด็นที่แตกต่างกัน อย่าง The Intern เนี่ยนอกจากเรื่องวัยรุ่นเรื่องที่เป็นหมอแล้วเนี่ยเรายังสอดแทรกเรื่องระบบสวัสดิการของรัฐนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเรื่อง ณ ขณะเหงาก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของคนที่เขาต้องถูกแปลกแยกออกจากสังคมเราจะเยียวยาเขาได้ยังไง นะครับ Junk Mail นี่ชัดเจนมากเรื่องกลุ่มเปราะบางที่โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนซึ่งมีมากมายในสังคมครับนี่คือสิ่งที่เราสอดแทรกแล้วทีมผู้ผลิตก็ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ถามน้องๆบ้างไปทีละเรื่องอ่ะ Junk Mail
ค่ะ
ก่อนเป็นยังไงบ้างกุ๊กไก่เป็นยังไงบ้างอย่างเรื่องนี้เองสิ่งที่เราแบบว่าสะท้อนออกมาให้แบบว่าคนดู คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างได้ดูนี่เป็นยังไงบ้างเรื่องราว
อ๋อก็คือถ้าได้ดูเนี่ยเชื่อว่าเยาวชนหลายๆคนน่ะค่ะจะ connect ได้แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนก็จะ connect กับเยาวชนได้ง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงว่าเข้าใจถึงปัญหาแล้วก็ต้นตอของปัญหารวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาที่ตัวรายการ Junk Mail ของเราค่ะจะนำเสนอ
อย่างเรื่องราวเป็นยังไงฮะพี่แปน Junk Mail เองพี่แปนเล่าหน่อยเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไงบ้างฮะ
ครับผม Junk Mail นี่มันก็จะรวมหลายๆเรื่องราวครับผมทั้งหมดประมาณ
มี 4เคส
4 4เคสใหญ่ๆครับผมแล้วก็4เคสเนี่ยปัญหาก็จะแตกต่างกันออกไปครับผมก็ วิธีการแก้ปัญหาก็จะแตกต่างกันออกไปเหมือนกันครับผมแต่สุดท้าย ผลลัพธ์ออกมาคือความเข้าใจเหมือนกันทั้ง4เคสเลยครับผมครับ
ซึ่งทุกคนแต่ละคนก็คือจะมีบทบาท character แตกต่างกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะก็จะมีหลายๆเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้พิการนะคะแล้วก็มีเรื่องของนักเรียนเยาวชนที่เข้าสถานพินิจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะยิบย่อยมากๆซึ่งแต่ละเคสเนี่ยค่ะเขาก็เรียกกันว่ากลุ่มผู้เปราะบางว่ากลุ่มเนี้ยเขาจะต้องการดูแลการรักษายังไงหรือการเข้าใจหรือการรับฟังยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพอเจอปัญหาที่มันแตกต่างกันเนี่ยวิธีการเข้าหาเขาวิธีการแก้ไขปัญหา มันต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบสุดๆเลยค่ะเราเนี่ยแหละก็จะเข้าไปแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ตีแผ่สิ่งเนี้ยออกมาให้ผู้ชมได้ดูค่ะ
นี่มาทาง The Intern บ้างฮะเป็นยังไงฮะเรื่องราวของคุณหมอหมอมือใหม่นี่ไงฮะพลอยมันว่าไงฮะ
ค่ะ โอ้ ก็เป็นเรื่องราวของแก๊งหมอ intern 5 คนที่เราเองที่ หน้าที่สำคัญอะเราจะต้องช่วยเหลือชีวิตของคนไข้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่ามันจะมีเรื่องเข้ามาว่าปัญหาในชีวิตของเราแต่ละคนเองด้วยที่เราต้องเจอรวมถึงปัญหาของคนไข้ที่เราก็ต้องเจอแล้วก็เข้าถึงหัวใจของเขาจริง ๆ ด้วยอะค่ะ เรื่องนี้ก็น่าจะทำให้ทุกคนแบบ เห็นอกเห็นใจด้วยทั้งคนไข้เองแล้วก็คุณหมอก็เห็นใจกันเองด้วยว่าอาชีพของเรามันหนักขนาดไหนนี่พูดเหมือนเป็นหมอไปแล้วเนาะอาชีพของเรา ก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความแบบเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ยิ่งเข้าใจคุณหมอเราก็จะยิ่งทำตัวน่ารักกับคุณหมอมากขึ้นพลอยเองก็มีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเวลาไปหาหมอตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบเราเข้าใจเขาเลยว่าเขาแบบทำงานหนักเขาต้องเจออะไรมาในแต่ละวันบ้างเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้มาในธีม change พี่คิมยังไงฮะมันคือการ
ใช่
change การเปลี่ยนแปลงไงของเรื่องราวของวัยรุ่นนะพี่คิม
ผมมองว่าอันดับแรกเนี่ยตั้งแต่พวกเราเองนักแสดงเองเนี่ย ก็ change ครับก็เปลี่ยนแปลงเราได้เห็นความเป็นหมอจากตั้งแต่เราไปศึกษาที่โรงพยาบาลจริงๆตอนมาเริ่มถ่ายซีนต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเราเคยเห็นแต่คุณหมอที่รักษาเราอยู่ในห้องเราไม่เคยรู้ background เราไม่เคยรู้พื้นหลังเลยว่าเขา ต้องทำงานหนักแค่ไหนต้องหาข้อมูลค้นคว้ากว่าจะมารักษาเท่าไหร่เขาต้องเรียนยากแค่ไหนลำบากแค่ไหนกว่าจะจบมากว่าจะมีสภาวะอารมณ์ที่มารักษาเราเขาต้องใช้อะไรหลายๆเรื่องมากๆเราได้เห็นมุมมองนั้นซึ่ง ในทางกลับกันคนดูเองผมว่าก็ได้รับการเชงนี่เหมือนกันกับการดูเรื่องนี้เขาจะได้เห็นมุมมองว่า คุณหมอเองเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นหลายๆเช้งในเรื่องนี้ มันมีเยอะมากอยากให้ไปดูจริงๆครับรวมถึงพัฒนาการของตัวละครที่ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ด้วยว่า จริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสำเร็จด้วยในเรื่องนี้นะครับอยากให้ไปดูครับ
ณ ขณะเหงาฮะเจนนิส
ค่ะ
ยังไงฮะณ ขณะเหงาเองเป็นเรื่องราวยังไงบ้าง
ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ก็มีตัวละคร หลากหลายวัยนะคะที่ก็มีปัญหาที่จะต้องเผชิญหน้าในชีวิตของตัวเองของแต่ละคนก็มี เรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องว่าเรามีเหตุการณ์ให้ได้มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มี moment ที่ดีต่อกันก็อยากให้เรื่องนี้ก็สามารถ relate ได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยที่มาดูด้วย
พี่เอมมองว่ามันใกล้ตัวมันไกลตัวยังไงบ้างฮะสำหรับประเด็นในเรื่องเอง
ค่อนข้างใกล้ตัวกับยิ่งโดยเฉพาะกับ ช่วงเวลาที่เรากำลังเผชิญอยู่คือเหมือนที่น้องเตนบอกว่ามันเป็นการรวมตัวกันของคนที่พังทลายคนละด้าน บางคนก็พังทลายด้าน physical บางคนก็พังทลายด้าน mental หรือว่าด้านสังคมหรือว่าครอบครัวของเขา แต่ว่าตัวละครเหล่านี้ มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ 4-5 ตัวเนี่ยมันมา ต้องมารวมตัวกัน และบางครั้งการที่เรามีไอ้ ingredient ใหม่ๆอะ มันสามารถเยียวยากันและกันได้หรือเปล่า อันนี้มันก็เป็นคำถามที่เรื่อง The Broken Us ตั้งไว้ให้เราเหมือนกัน
สุดท้ายอยากขอตัวแทนนักแสดงพี่ปีพลนะพี่ใหญ่ครับฝากแคมเปญ Voice of Youth หน่อยครับพี่เราส่งเสียงแทนเรื่องราวชีวิตของวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ ได้คำถามยากสุดนะครับ จริงๆก็ อย่างที่บอกไปนะครับ message มันอาจจะฟังดูซ้ำๆว่าจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่สำคัญ แล้วก็การฟังสิ่งที่เขาคิดสำคัญ แล้วนี่ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งแล้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราผสมความ dramatic ความ art เข้าไป ที่จะส่ง message ที่เราอยากจะให้คนแต่ละรุ่นแต่ละยุคเข้าใจกันหรือว่าแม้แต่คนที่อยู่ในที่เรียกว่าชนชั้นที่คนอื่นมองว่าสูงก็คือหมอ หรือว่าชนชั้นที่แบบล่างสุดๆ เสียเปรียบสุดๆ ก็คือคนพิการหรือว่าคนที่แบบด้อยโอกาสอะไรเงี้ย บางทีมันคือ message เดียวกันนะครับที่เราพูดกันทุกครั้งพูดกันทุกวันหรือแม้แต่ไทย PBS เองก็ออกข่าวออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกสไตล์เป็นอีกสื่อช่องทางหนึ่งที่ทำให้ message เหล่านี้มันฟังง่ายย่อยง่าย ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับมัน แล้วก็ได้รับ message ที่เราต้องการนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับขออนุญาตยืนครับ insert หน่อยครับ
นะครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก ดีใจมากเลยฟังน้องๆ